สวัสดีครับ ผมนีโน่เมธานีนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟ และรักการดูแลสุขภาพ วันนี้ผมจะพาคุณมารู้จักกับกาแฟเพื่อสุขภาพ Dee Coffee ตามผมมาสิครับ
วันนี้มีกาแฟมาให้ลองชิมค่ะ
มันนุ่มละมุนลิ้นเลย
กลมกล่อมดีครับ อร่อยดีครับผม
หอมดีค่ะ
อร่อยถูกปากครับ
กลมกล่อมค่ะนุ่มกำลังดีเลยค่ะ
รสชาติดีมากเลยค่ะ
เข้มข้นนะคะ
รสชาติเข้มๆมันๆอร่อยถูกใจครับผม
กลมกล่อมค่ะ
ดื่มแล้วอยากดื่มอีกอะค่ะ
มีส่วนผสมของรังนกด้วยนะคะเนี่ย
สุขภาพดี กาแฟดี ต้อง Dee Coffee อร่อยด้วย